เวลาเจ๊ปานซื้อกุ้งแล้วก็แช่แข็งในตู้เย็นแบบนี้เพื่อให้เขาสดนะคะ มันจะมีอยู่สองแบบที่เจ๊ปานจะใช้ปกติแต่ก่อนเลยเนี่ย เจ๊ปานก็เอากุ้งเนี่ยล้างทำความสะอาดแล้วก็เรียงใส่ในกล่องแบบนี้นะคะ แต่สรุปว่ามันติดกันเป็นแผงเลยค่ะ นี่คือมันจะติดแล้วเราก็เอามาทำอาหารยากมาก วันนี้เจ๊ปานมีเคล็ดลับดีๆที่จะทำให้กุ้งแกะออกมาเป็นตัวๆแบบนี้ ไม่ติดกันเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เพิ่งแกะมาเหมือนกันจากช่องฟิตนะคะ เนี่ย แบบนี้เลยค่ะ ออกมาเป็นตัวๆ เขาจะไม่ติดกันเลยนะคะ ก็เอามารอให้เขาเย็นละลาย แล้วก็ใช้ทำความสะ เอ่อ ทำอาหารได้ง่ายๆ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าเจ๊ปานใช้เคล็ดลับอะไร วันนี้เจ๊ปานได้กุ้งสดมาค่ะเพื่อนๆ ซื้อเอาไว้สำหรับทำกับข้าว ก็ใช้ทีเดียวไม่หมดแน่นอนค่ะ เจ๊ปานก็จะเอาไว้แช่ช่องฟิต เจ๊ปานมีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้กุ้งเนี่ย เวลาอยู่ในช่องฟิตแล้วเนี่ย มันจะไม่เกาะกันเป็นแพ มันจะกลายเป็นตัวๆแบบนี้ เอาหยิบมาใช้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะเอามาตัดหนวดหน่อย มันก็มีหนวดยาวๆแบบนี้ค่ะ เราตัดออกให้เวลาแช่เนี่ย มันจะได้ไม่ทำให้หนวดเนี่ยไปพันกับตัวอื่นนะคะ ตัดทิ้งเลย ตัดหนวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะเอาน้ำตาล น้ำตาลทรายเนี่ยนะคะ มาโรยให้ทั่วตัวกุ้งเลย เราจะโรยแบบว่าให้มันเกาะตัวกุ้ง เพื่อที่จะให้กุ้งเนี่ยเขาจะไม่ติดกันนะคะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวนะคะ น้ำตาลเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ช่องฟิต มันจะไม่ได้ซึมเข้าไปในตัวกุ้งนะคะ เพราะยังไม่ได้แกะเปลือก คลุกเคล้าเลยค่ะ เพื่อให้เขา เพื่อให้ตัวน้ำตาลเกาะกุ้งนะคะคลุกเรียบร้อยนะคะ ใส่ไปสักห้าหกช้อนโต๊ะ มันก็กะ มันก็เคลือบได้ละ เราก็จะหากล่องที่มีฝาปิด เอามาใส่กุ้งเพื่อเอาไปแช่ช่องฟิตนะคะ ตอนนี้น้ำตาลก็เคลือบกุ้งอยู่ เคลือบเป็นตัวๆไปเลยค่ะ เรียงให้เรียบร้อยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดฝาแล้วแช่ช่องฟิตได้เลย กุ้งแช่แข็งผ่านมาได้คืนหนึ่งที่เจ๊ปานแช่นะคะ เจ๊ปานก็ ดูว่ากุ้งเขาก็เป็นตัวค่ะ หลังจากที่เราเอามาโรยน้ำตาลเป็นเคล็ดลับง่ายๆ ภูมิปัญญาชาวบ้าน กุ้งเขาก็ไม่ติดกันเลยค่ะ สามารถแยกออกเป็นตัวได้อย่างง่ายๆเลย แบบนี้นะคะ ไม่ติดเลยจริงๆ อันนี้ก็ ง่ายๆเลยค่ะ ก็รอให้มันเย็นแล้วก็ละลายทำอาหารได้เลย ในขณะที่เจ๊ปานลองทำอีกอันนึงก็คือไม่ได้โรยน้ำตาลนะคะ กุ้งก็จะติดเป็นแผงแบบนี้ ใช้งานยาก รอละลายนาน ตัวก็ติดกัน ก็จะเสียทรงถ้าแกะไม่ดี แบบนี้ง่ายกว่าค่ะเพื่อนๆ สะดวกด้วยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทำอาหารก่อนนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เคล็ดลับง่ายๆในการทำให้กุ้งเนี่ยแช่แข็งแล้วตัวไม่ติดกัน แกะเป็นตัวๆได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ